เปียก
คนได้ปลาจ้ะเนาะ
ฮะ
มันได้ปลาบ่
ไผเจเด จะว่าได้ปะจ๊ะ
ปลายังแห้งก็จนหื่นขึ้นแล้วก็แห้ง
แย่งกับมันหือไปเลยหรือมันหอมลงไปใส่บ่
<laughs> สบายดี สวัสดีอีกรอบพี่น้องเอ้ย
ท่านนั้นท่านบอกอุบลงไปใส่ใหม่อีก
เปียกหมดยอดเปียกคักเปียกแน่
โอ้ยสิสั่งให้กู
ว่าได้สิมาซ้ำอีกนะ เนาะ มาซ้ำสิมาซ้ำอีกบ่นั่นเนาะ
ก็ยังเปียกพี่น้องไว้ถอกน้ำ
มันสิฮอดวันที่ใด
ว่าวันที่สิบเก้าเฮ้ย
โอ้มื้ออื่นเฮ้ยมื้อนี้สิบแปดบ่
อ่า โอ้ยมันเย็น เพื่อเพื่อฟังเมาเดี๋ยว
เอาอ้วนอ้วนเอาเงินเป็น เอาไปให้ แจกให้คน
มาตวนมาตวน มาตวน
พันสองพอดีนะมึงห้ามโกงกูนับกูนับ
โกงเหรอ
กูนับขักแล้ว กูนับขักแล้ว
อ้าวบ้านน้องซิโน
โอ้ยอีห่านี่บ้านมึงบ่มีผักกระแยงบ่มึงคือหอบ
หาคนบ่
หาบ่
มากระดอกกระเดียแท้
หาบ่ ทำหน่อยเลย
ทำหน่อย
เออทำหน่อย
อุ้ยอยู่น่ะอยู่ในหน้ากูน่ะน้ำหางาม
มันบ่งาม
มาตวนไอ้แค่หมายถึงไปหาเดินมาแล้ว
ฮะ เออ
ไปดูนี่
ให้มันครบได้อยู่อ้วนมึงบ่ครบมึงออกเอง กูหายไปครบเลย กูหายไปครบเลย ยัง ลงไปหาอีตู้อีดำหน่อยเด้อ
เนี่ยกินมันปลาเป็นยังไง
เอาว่าซองทงในตู้แส่
นี่ค่ะ
หาเบิ้ง ขอบใจขอบใจเพื่อนทุกคน
คนย้ายบ่ได้ เมื่อกันเด้อพี่น้อง
ขอบใจเพื่อนทุกคน
เปียกเปียก
มึงเบิ่งมึงทงหนึ่งบ่
เออมันกูทงหนึ่งเอาไว้สั่นมึงก็เอาทงลายให้ก็ได้
เผาจะได้พี่น้องเอ้ยข้าวจากเมื่อไรมาทงแม่นะแม่
อืม
เออกูว่าสิกินน้ำไม่อยากกินน้
รับทงมาทำนั่นนะมา
อันเดน้ำกันนี่นะน้ำเย็นก็ได้ น้ำเย็นน้ำร้อนน้ำอารมณ์พี่น้องไปเซ็นห่านบาบอยสามขวด <laughs> ยังมันไปจ่าย แลนอย่าให้เขาอุ้ม
แล้วยัง ตื่นตานอน
ขอบใจขอบใจเพื่อนสุกคน เดี๋ยวงวดงวดเข่าต้นน่ะกันเสียนะ งวดเข่าต้นบสุกนะ เปียกคักเปียกแน่ป้าอีต่วนได้พักกันแยง
ประตัวในแค่ปล่อยเมื่อหาเด้อ
อืมเมื่ออยู่
ขอขวดเด้อขอน้ำน้ำเด้อเอ้ย
อืม
กินแล้วเลย
ใคร พี่นางก็ขี่รถมาบ่ แล้วจะให้พี่นางขี่เมื่อ เจ้าสิย่างเมื่อโอ้ก็ขี่น้ำเขาหรอกว่า
เรายาน
โว้ย
คือแบบกันได้หรือปะ
อิหยัง อิหยังคือว่ากัน
เอาหมดเลย อ้าวกูว่าเอามือมือเย็นนี่
ขาวนะ
อืม
อ่ะบ่ทามพ่อบอกแทก ขาวเปียกเจ้าก็อยากเอาติ
ไปตากให้กูเลยเนาะ
โอ้ยอยากได้กระตากเองเหรอเด้อ
ให้ให้ตากเองลดราคาเนาะพี่น้อง
อืมเร็ว
พี่น้องครับมาเที่ยวเขาเจนน่ะเจนใส่แดกพี่น้องเจนแดงเบิดเขากิน
ยั่งแล้วน่ะขาวสี่สอบนั่นน่ะหากขาวนะอ้อนคือขาวใหม่เนี่ยหอมของเขากินขาวหอมเมื่อแหละน่ะนะหากเจ้าคือว่าแล้วเจ้าแบบบ่อยากขาวเก่ามันขาวใหม่ผัดเปียกนะเนี่ยน่ะนี่กองก็ยังเปียกเอามีออบ ก็จะไปเบิ่งก่อนน่ะเปียกเอามีออบกองน้ำอยู่
เออ หน้าเจ็ดนะเห็นหน้าจุดเจนมาเค
เออ
พูดว่าหน้า
จักแดดเจ้าว่ามันสิแห้ง เกิดเบิ่งคันสิเอาก็เอาก็บ่ได้ว่า
เอาก็ได้ให้ก็เอา
สิเอาก็ข้าวเก่านี่ก็เอามันก็เฮาก็เฮากินข้าวหอมเฮาน่ะอ้อนข้าวน่ะ บ่เคยแข็งเป็นข้าวเย็นแห้งเหนียวซ้ำอืมเป็นข้าวเย็นซองเถื่อน่ะเหนียว
ถ้ามันอ่อน มันอ่อนมันก็เหนียวเลย อ่ะเพิ่งกวดข้างหน้า
เออไปไปขอบใจหลายๆ เออบ่ขี่รถนำอีหลีเนาะยายนั่นน่ะ ให้แต่ให้ตะลานขี่โอ้ย
แสดงว่าย่านทางเปื้อน
อืม ลงลงยามแลงได้จักไห้นี่ ลงยาม
เอออยู่บุกกันได้ช่องให้นั่นนี่ก็จะให้นั่นนี่ก็สี่ให้
เป็นหกอืม
บอกป้าสี่นะ
หักบ่ซ้ำห้องอีดำเนาะ บ่ซ้ำห้องอีดำ
เออ ตามแล้วเนี่ยโคกคน
อืม
มันโคกคนว่ากันที่ทำกันแล้ว
เออ
เพื่อจะกลัวไปจ้ะ
เออ
การไป
ทางนั้นก็เอาตีนเล็กลงให้หน้า คนขาวหมัดแล้วพี่น้องเอ้ย เครื่องทงนั่นก็ได้ หน้าบ่บอย ล่าสุดพี่น้องฝนบ่ยอมหยุด คนงานตอนคนงานขึ้นมาฝนเอื้อนพี่น้อง แต่ก็ยังหยิบๆอยู่เนาะ โอ้บักด่ากินข้าวเลยใส่แล้วบักโด อ๋อมื้ออื่นผู้ใดสิไปใจหนีบ่าวบอยก็ได้ น้ำสามขวด บ่นอนอ้ายก็เกือบเปียกพี่น้องเอ้ย ก็เจ๊ดำแบ่งลาบหมูมาให้พี่น้องอุ่นลาบหมูกิน แลง กับอันน่ะกับเพิ่นแบ่งขัวจิหล่อให้ดีแท็ก ดีแท็กอยากกิน อยากกินขัวจิหล่อจันแต่ว่าไปแท้เช้าๆเช้าเดี๋ยวนี้เนาะยังบ่เห็นลูกชายพี่น้อง จักสิอยู่มุมใดของแต่ละบ้านเนาะเพราะว่าไปหลายบ้าน
ได้
อ้อย
พรเขาแช่น้ำไปที่ เขาก็ขึ้นมาแต่พรเขาขึ้น เขาเขาเกี่ยวแล้วเขาเจ้า เด้ มัน
เขาบ่ข้างใช้ต่อเพื่องไว้มันก็บ่
เอ้ามันตกตกเพื่อนมัน
มันก็บ่ถูกคนลางคนมันก็แง่งลงเพราะว่าฝนมันแห้ง
เขาก็ไปเอาฮุบเป็นเชิง
เขาว่าบ่อยคนแล้วแล้วตมัดแล้วนะ
กำลัง
ยังคนอยู่
พอไป ค้นเข่าแล้วซอยเขาเรียกนิดหนึ่ง ค้นไปไหว้
ยังจังไห้
แล้วไปแล้ว เนี่ยจะเอารถลูกไปเอา
ยังจังโหลด
รถหนึ่ง
เออบ้านนี้เบิดแล้วตัวมัดนะ
เขาก็มาเอาข่าวเฮาแล้วตื้อเต็มที่เลย ของน้ำเนาะน้ำนี้เนาะ
นะฮะเป่งออกเด้อ ก่อนอื่นนะฮะเป่งออกซะก่อน จังกู้ได้ จังปีนมันจังเอาขึ้นแต่ข้างหน้า ผ่อนเข้านะสิได้เอาขึ้นข้างหน้าหมด
นี้ ตกคู่ก็เลย นี่แต่มันตัวมันต่ำอยู่เขาก็ นี่แต่มือที่เราเกิดเพลงใหม่ โอ้เนาะลำบากเลยพี่น้อง บัดอันดำหน้าปกคล้องคน บัดเกี่ยวข่าวบัดนี้พ้น หอกคนข่าวนี้พ้นเขาแพ้ว
อากาศมันบ่บ่เมตตาเลย บรรยากาศมันไม่เมตตามนุษย์เลย มาทาอีลาก่อนอีลาอาบน้ำ สบายดีทุกคน จ่ายเบิดไปพันสองพี่น้อง สองคนเนาะ เดี๋ยวจะโทรหาลูกชายก่อนอยู่แจ้ได้สิมากินข้าวแลงนำอยู่บ่นี่
ถ้าไผสิปั่นโทรมาเลย
แล้วยังว่าฝนตกนี่ไผสิไปปั่น โอ้ย ลูกชายข่อยกะตากฝนมางมมืดมาพอ
มันไม่เป็น
ไปแต่เช้าๆจนค่ำฝนตกก็ได้ปั่นบ่หรือจังใดได้ทำสัมภาษณ์
เขาจะไปปั่น เนาะ
อ้าว เขาปั่นก็ต้องได้โจ๊ะบ่เฮ้ย อ้าวคืออย่าแล้วลูกอะนะ ฮะ อืม
มามาพี่น้อง
กินข้าวแลง พัดอันเออพัดว่าซะ ลาบหมูเจดำแบ่งให้ลาบหมูที่เฮาลาบ
ลาบหมู
ที่เฮาลาบอยู่เที่ยงเจดำนั่นแหละ
ลาบหมู
ก็พอที่แท้เพิ่นเอาซี้นงัวในตู้ออกมาลาบ ฝนตกพากันไปอยู่ในไสหำ
ผมถามอย่างนี้
ซ้ำพ่อแม่ละว่ารถปั่นข้าวนะลุงบ่พาปั่นนะ
แล้วกำลังปั่นในช่องสอบครึ่งพอดีพลมา
ปั่นข้าวบักนิ้วน่ะ
เออ
มาร้อยมากินก่อน
แล้วก็ แล้ว
เจ้าลูกเกี่ยวข้าวรอมึง
ก็เกี่ยวแหล้วเฮ้ยกระเทิน
ฝนตกยังเกี่ยว
ตอนเกี่ยวมันบ่ได้ตก
มามา
น่านุ่งผ้าแพร่ตะโลนะนะนะ
บ่ มาอาบน้ำ
กินแล้วสะข้าวนะ
นะ หนาวเว้ย
มากินก่อน
มันหนาว
มันหนาวก็อย่างมัน
ดู
ไปอาบเด้อไปสิกิน
คนหนาวขึ้นนั่งกินข้าวเกลืออีก
ยังนี่เฮ้ย เอามาเฮียง
ครับ
ร้อยขึ้นเอาแพ้กูหน่อย
สวัสดีพี่น้องพูนพูนแพ้
แค่ใช้อีก
อยู่ใน
อยู่ในเฮือนพี่ในเทียงพี่
ไม่ถึงไม่แค่นี้
เอาตากไปเที่ยวเลย ส่งเขาในตากนั่นน่ะเก็บไปเขาอยู่
เออ
เออ
ต้องเออ
ตากหลักหัวห้องครัวห้องน้ำเด้
ถ้าจะเก็บ คือเขายังเปียก
เราของยังเปียกเบิด ในกองกับยังเปียกน้ำไม่หลัก อืม กินหัวมันเนี่ย ฮะ
อืม
อืมค่ะ
ออกมาเลย
ให้แต่พ้นพักมันจะบ่นเอา
อืม ทุ่งยังหอยยังตุยง คือ
อืม
พาอยู่หักบ่อันนั้นบ่ถือกดอก
น้องมาเล่นกับลูกที่
เอาขวดที่เราออกมาให้อ้ายหน่อยลูกมันสิเย็นในตู้เย็นนะ
บัตรรถนะอยู่ในหันเลยบ่
บ่แล้วเมื่อแล้วเว้ย ป้าไปเมื่อ
ชูยุดปั่นตั้งแต่พ้นตกพ้นตกผู้บ่
กำลังแต่งยังแล้วนะกำลังปั่นได้สองสองสอบครึ่งเออได้สอบหนึ่งก็ครึ่งพอดีพ้นมา
แล้วก็โป๊กกองเขา
เออ พกแล้วกำลังที่ปั่นในเดือนหนึ่งพ้นมาอีก พกไว้เนาะก็ลงพ้นเลย มันแน่ของเรา
คนมันจะปั่นนะ
หวยแม่คือหรอ
อืม
อืม
มือไปปั่นเก่าแล้วมันจะตก
แต่ของลุงเตี้ยแล้วบ่ย่านเขาเปียก ตกบ่ย่านค่ะ คุณยับเขายับเกิน
เป็นตะมันนักแห้งเนาะ ลูกค้ากล่องจนเหนียง
เพื่อนใช้ช่วงไปเอาเขาบ่
อืม โอ้ยเนาะของไผก็ได้อยู่กับเป็นเงินเกิด
ฮะ
ว่าของเราก็ที่สามรถ สี่รถ
แม่คันปิดแฟลชมันสีดำบ่
อืม
ถึงมึงแล้ว เอาก็ หาฮุบผ่อนเขาพี่น้องมันแซ่น้ำ แต่มันแห้งอะไรพ้น กรมอุตุเขาเตือนนะแม่นแท้ๆงาม ก็ไปหาใต้ แต่ตกกับไผว่าสิแห้งปานนี้เนาะ ตัวในแคมทางแห่งเต็ก เป็นเมื่อคันเมื่อคัน บัดเกี่ยวแบบว่ามาเกี่ยวอัน เอาไปใช้คันแคมหัว บัดขึ้นมาง่วงกินเบิด
อืม
ทีเขามันมีหมองกอง เกิดตัวเนี่ยอยู่
เจ้ต่วน
แบ่งไว้ให้ลูกชายลาบที่ไม่เศร้าเนาะ
ผมเฮาน่ะสิเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่กูดแม่แล้ว มันยังเฮา
เอามากินข้าวเจ้าอืมมากินข้าว
เจ้าเนี่ยมันปั่นของ ของไปเลยวะของลุงปั่นกับของ
ของลุงปัน ปันตอกนะ
จางแล้ว
ว่าบ่เป็นนะพี่น้องเลย
เรือตากไปแล้วสุภา
อืม
แม่น่ะบอกพ่อให้ลูกตากเสื้อผ้าให้เนอะ ทำไมจะตากอะไร
ตากเลยมั้ง
ถ้ากระตากมันได้นี่
คือนี่ถ้าเป็นคนตกก่อนเขาจะเกี่ยงขึ้นอยู่ได้ลำบาก
เจ้าบ่ได้บอกเฮาเลยจักนิดเดียว
ไปต่ออีกสองงาน ออกบ้านมานะบ้านยังวะ บ้านนะนะ มานนกรุง
อ่า
รถมานี่อีก
ที่โน่นกุ้งก็มา
มันเป็นนี่ อืม ลงกลุ่มของ บอก นี่แบบปฏิมนี่
อืม เราเราไม่กินพอ
อืม ไม่เรียนครับพูด
ว่า
เลยจะให้ก็เกี่ยวเขาเนี่ย
เหลือจัง
คิดว่าให้
แล้ว
ตัวหาต้องไล่ลาย ในหน้าท่วมมันรู้จัก
พักไว้ก็ร้อย